สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ก็ <laughs> มานี่อีกแล้วเนาะพี่ทิพย์มา ที่ นนทบุรีนะ ใน สี่แยกปากเกร็ดนะคะสี่แยกปากเกร็ด ก็จะมาชิมหอยทอดเจ้านั้นนะคะหอยกระทะนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะก็จะถ่ายบรรยากาศแถวนี้ให้ดูเนาะ บรรยากาศแถว ตลาดนี่ค่ะตลาดที่เดิมนะคะก็ ตอนนี้เขาเพิ่งจะตั้งกันเนาะ ยังไม่มีผู้คนเท่าไหร่ ทีนี้ก็นั่งกินไอ้นี่รอเพราะว่า ออกมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะเนี่ยบรรยากาศ วันที่มาวันนั้นคนเยอะกว่านี้นี่เพิ่งจะ ตั้งร้านเนาะ มันจะเดินไปนู้น อยู่ข้างหน้านู้นจะเป็นในตลาดเป็นในหอยกระทะเนาะ งั้นจะรอถ่ายตอนบรรยากาศเขาขายดีๆให้ดูนะคะเขาขายดีมากนะ มีอาชีพหนึ่งน่าลองน่าทำนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆ ที่ มีสถานที่นะคะมีทุนนิดหน่อยนะคะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็น เนี่ยค่ะ วันนั้นที่มาก็คนเยอะนะคะแล้วก็ถ่ายก็ รู้สึกว่ามันจะหวั่นจะไหว <laughs> อันนี้ชาไข่มุกนะคะในเขาขายแก้วละ20 บาทนะคะน้ำส้ม20 บาท ตั้งแต่20 บาทขึ้นไป15 บาทขึ้นไปนะคะแล้วก็ เขาขายนะคะ น้อง เนี่ยค่ะ ราคาก็จะติดตามป้ายนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะด้านถัดไปก็จะเป็น ปิ้งย่างนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
เวนทะเล50ธรรมดา40อันนี้ธรรมดาอันนี้ทะเลนะคะ กุ้งหมึกหอย
กุ้งหมึกหอย
รับแบบไหนคะ
ร้านนี้ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
อันนี้ขายตั้งแต่ มาตั้งแต่เที่ยงอะค่ะ
อ๋อเที่ยงถึง 3 ทุ่มนะคะ
แล้ว 3 ทุ่มอันนี้ทะเล
โอเคค่ะ
2 ทุ่มครึ่งค่ะ
ก็เพื่อนๆก็มาให้แล้วสมใจนะเดี๋ยวจะรอถ่ายตอน ลูกค้าเยอะๆนะคะตอนนี้ก็ถามพี่เขาแล้วก็ขายถึง5 โมงเย็นนะ3 โมงใช่ไหมคะ3 โมงถึง3 ทุ่มนะคะก็ ถ้าอยู่ในละแวกนี้ก็แวะมาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ ตามคำขอนะคะมาถ่ายให้แล้วนะคะที่ปากเกร็ดนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็พี่ทิพย์ซื้อมาแล้วนะคะ หอยทอดทะเลนะ อันนี้อยู่ที่50 บาทนะคะชุดนี้รวมมิตรนะคะจะเป็นรวมมิตรทะเลนะคะ ส่วนธรรมดาก็40 บาทนะคะ40 บาทแล้วก็อันนี้น้ำจิ้มเขานะคะ พี่ทิพย์จะกินหมดไหมเนี่ย เยอะมากนะคะเนี่ยข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้นะใส่ผักนะคะนี่ก็ผัก เราก็จะราด น้ำจิ้มไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอนะคะ เป็น เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูตอนใน ลูกค้าเขาเยอะๆนะคะ ช่วงนี้เพิ่งจะ3 โมงกว่าๆเองเนาะเขาก็เริ่มขาย3 โมง ถึง3 ทุ่มนะคะ เขาให้น้ำจิ้มมาสอง ถ้วยเลยนะคะ ตัวเราไม่พอ ก็ ใส่แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ เนี่ยค่ะ เขาก็จะใส่เข้าไป อันนี้จะเป็นภายนอกเนาะ ถ้าใจจะกินร้อนๆก็คือสั่งร้อนๆให้เขาทำใหม่ได้เลย อันนี้พี่ทิพย์ กำลังอุ่นๆนะคะ ไม่ต้องร้อนมากอะอุ่นๆอย่างเงี้ยดีแล้ว เนี่ยแต่จะกินหมดไหมว่า จะหมดไหมเนาะ สั่งได้นะคะ เอาแบบกรอบๆได้ รสชาติใช้ได้เลยค่ะ พี่ทิพย์ราดหมดเดี๋ยวจะกินไม่หมดเนี่ย เขาให้ช้อนมา อันนี้ร้านขายวาฟเฟิลนะคะเพื่อนๆ เขาขายแฟรนไชส์
มึกก็น้อยมั้ง
อันนี้คือที่เขาทำใหม่ๆนะคะ นี่ทำออกมาจากกระทะแบบนี้
จามก็พริกไทยเขาว่าจามพริกไทยเขา
น่าทานเลยนะคะ ช่วงนี้ยังคนยังไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็อีก ร้านหนึ่งนะคะ ที่มีทุกอย่างนะ เที่ยวก่อนมาเดินไวนะคะ แล้วก็สั่น เนี่ยค่ะ อันนี้น้ำส้มขวดละ25 บาทนะคะ เดี๋ยวพาดูเนาะ อันนี้ก็ข้าวแผ่น ยำหอย ข้าวแผ่น อันนี้ก็เป็นของปิ้งย่างนะคะเพื่อนๆ ก็ขนมหวาน ฝั่งนี้ก็ขนมหวานนะคะ แล้วโซนต่อไปโน้นก็จะเป็นพวก เสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าจะไม่ถ่ายแล้วค่ะเพราะว่า ถ่ายให้ดูไปหลายรอบแล้วเนาะ เนี่ยค่ะทางด้านฝั่ง ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวกล่องนะคะถัดไปเนี่ยนะเป็นน้ำพริกนะคะน้ำพริกกะปิ ที่เขาขายเป็นชุดเดี๋ยวดูหน่อยนึงนะ เดี๋ยวค่ะให้ดูหน่อยที่เขาขายเป็นชุดนะคะ มีปลาทูมีอะไรด้วยนะคะ ที่มองไม่เห็นนะคะเพราะมันมืดๆอย่างนี้ น่าทานนะคะ ไก่นะคะไก่ นะคะอัน ของชอบนะคะ อันนี้เป็นผลไม้นะคะผลไม้ที่เขาใส่แพ็คๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะแพ็คขายประมาณนี้นะ แต่ไม่ได้ถามราคานะคะ ช่วงนี้โรงงานเขายังไม่เลิกนะคะ คนที่เขาอยู่ในบ้านในอะไรก็ ยังไม่เลิกออกมานะคะนี่ยำแหนมนะคะยำแหนมเพื่อนๆยำแหนมสีสัน ก็ชุดละ40 บาทนะคะราคาก็ไม่แพงนะคะ ส่วน ภาพบรรยากาศของการทอดหอยเดี๋ยวเขาทอดไว้แล้วเนาะเดี๋ยว คนเยอะๆแล้วจะขายไม่ทันเนาะเขาก็เลยรีบทอดนะคะ ก็ เดี๋ยวพาดูพวกของทอดของกินนะคะกับข้าวนะคะ ปลาดุกเยอะปลาดุกทอด ของพวกหมูพวกเนี่ยค่ะมีทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะไก่ก็กล่องละ30 บาท50 บาท60 บาท100นะคะ ก็มีทุกขนาดนะคะนี่ก็เป็น แหนมนะคะแหนมหมูยอนะคะ หมูยออุบลนะคะเนี่ยมาจากอุบลนะคะ แบรนด์ของอุบลนะคะนี่ก็หอยนะคะ หอยกับปลาที่จะทำแกงส้ม ส่วนอันนี้ก็ใครอยู่ต่างประเทศก็จะหากินยากนิดนึงเนาะ จะเป็นแมลงนะคะแมลง อยากก็มาที่เมืองไทยนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น นะคะแกงเปาะนะคะทางแกงเปาะ แล้วก็ยำนะคะยำ ก็หมึกย่างอะไรย่างนะ แล้วก็เป็นน้ำตกนะคะน้ำตก นี่ก็ยำปูม้านะคะ ก็ถ้าใครอยู่ละแวกนี้ก็แวะมาอุดหนุนพี่ๆเขาได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็นะคะเพื่อนๆอยู่เมืองไทยก็ได้กินนะคะ ซาบะ นะคะข้าวกล่อง ข้าวปลาซาบะนะคะ เป็นกล่องๆเลยค่ะเขาทำไว้ อันนี้ก็น้ำพริกอ่องนะคะข้าวโพดต้มที่ทิพย์อีก ยังกินอะไรไม่ได้เลยส่วนทางฝั่งนี้ก็นะคะไก่นะคะไก่ทอดหาดใหญ่นะคะหอมเจียวนะคะ ก็ ตลาดที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยของกินนะคะ รับรองว่าใครผ่านไปผ่านมานี่อ้วนแน่นอน <laughs> คือไม่อ้วนอะไรนะอ้วนที่ถือกระเป๋ามาเยอะแล้วก็ซื้อเยอะนะคะเพื่อจะกลับบ้านนะคะ ก็โอเคนะคะ ยาวไปถึงโน่นนะคะ อันนี้ก็คือของที่คนที่อยู่ต่างแดนโหยหานะคะ สั่งได้นะคะข้าวโพดต้ม น้ำพริกนะคะน้ำพริกกับหมูนะคะแคบหมู น้ำพริกหนุ่มแคบหมูนะคะโอ้โห น่าอร่อย นะคะอันนี้ยำของพี่เขายังยำไม่เสร็จนะคะ ก็มีปลาซาบะย่างนะคะแล้วก็ยำต่างๆนะคะแต่เล็บมือนางยำปลาหมึกยำ หูหมูนะคะอีกมากมายยังไม่เสร็จนะคะพี่เขา เพิ่งจะเตรียมนะคะก็ ราคาย่อมเยานะคะถุงละ30 บาทนะคะก็มาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นน้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาร้าน้ำ พริกต่างๆนะคะปลาดุกนะคะดุกร้านะคะ มีผักด้วยนะคะมีปลาทูนะคะ มีทุกอย่าง ปลาทูแม่กลอง <laughs> ก็อันนี้จะเป็นข้าวต้มนะคะข้าวต้ม ชุดข้าวต้มกุ้ยนะคะเพื่อนๆหากินยากแล้วนะคะในเมือง ก็มาที่เมืองนนท์ได้นะคะสี่แยกปากเกร็ดนะคะมาอุดหนุนพี่ๆเขาได้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นข้าวถุงแกงถุงนะคะพี่เพื่อน ก็สามารถแวะเข้ามาตรงณจุดนี้นะคะแล้วก็อุดหนุนพี่ๆเขา ซึ่งก็จะมีขายทุกวันนะคะตั้งแต่3 โมงเย็นไปถึง3 ทุ่มนะคะ ก็ ช่วงนี้คนยังไม่เยอะนะคะคนยังไม่เยอะเพราะว่า ยัง อีกนานเนี่ยเวลายังอีกยาวนานเนาะ ช่วงคนจะเยอะก็ประมาณ6 โมงนะ5 โมงครึ่ง6 โมงนะ6 โมงเย็นนะคะ ก็ นี่นะคะเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีกินนะคะแฟรนไชส์ไปที่ไหนมีที่นั่นนะคะวอเฟินนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์แฟรนไชส์นะคะที่เขาขายอยู่นะคะชิ้นละ10 บาทนะคะ10 บาท15 บาทนะคะ ก็แวะเข้ามาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะอยุธยานะคะ ก็ ราคาย่อมเยานะคะ30ที่เศษ40นะคะ ก็ อร่อยนะคะ รสชาติดีนะคะ แล้วเข้ามาชิม